เป็นไงครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ
เออ
แหมเจ้านายเดินเหงื่อซกเลยนะ พูดก็พูดเถอะครับนี่ เจ้านายผมถามจริงเหอะไปทำอะไรมาโซมาเชีย
ทะลึ่งไง โหยเออแล้วมีใครโทรมาหรือเปล่า
ไม่มีครับ เออ คุณนวลมาหาครับ
แล้วบอกเขาไว้ว่าไง
แม่ผมก็ต้องช่วยเหลือเจ้านายถูกต้องไหมครับ ผมบอกไปเลยครับ บอกว่าเจ้านายเนี่ยกลับบ้านดึกดึกบางทีเนี่ยนะครับไปนอนบ้านใครก็ไม่รู้ครับ
โถยเดี๋ยวข้าก็ไปให้หรอก ข้าไปอาบน้ำก่อนนะเว้ย
เจ้านายครับเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปข้างนอกอีกกระเป๋า
ไปสิ คืนนี้ข้าจะไม่กลับ และบอกกันนวลของข้าด้วยนะมันไม่ต้องเป็นห่วงข้าข้ากำลังยุ่ง รู้เปล่า
เจ้านายครับเดี๋ยวก่อนออกไปทิ้งเงินไว้ด้วยนะผมจะสั่งพิซซ่า
วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอจ้าหนู
ขี้เกียจค่ะก็เลยลาพักร้อน มีธุระอะไรคะถึงมาถึงเนี่ย
เรามาเยี่ยมแก้ว
ตอนนี้ลูกสาวคุณน้าไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้วค่ะ
เอ๊ะงั้นไปอยู่ที่ไหน
คอนโดค่ะ เออ คุณน้าคุณยังไม่รู้นะคะ ว่าแก้วกับพี่อาเขาหย่ากันนานแล้วค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแก้วทำอะไรพี่อาทนไม่ไหว ก็เลยต้องขอเลิก ตอนนี้ลูกสาวคุณน้าก็เลยกลายเป็นสาวโสด สนุกสนานอยู่คนเดียวที่คอนโดสบายใจไปเลยค่ะ
ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีเลยสักคน ต้องทน ปวดร้าวไปนานเท่าไร ต้องการใครสักคน ที่เป็นคนเข้าใจ ขอรักจริง ได้ไหม เมื่อความเหงา เข้ามาในหัวใจ ตัวฉันนั้นเดียวดาย อ้างว้าง ไม่มีใคร เข้าใจฉันบ้าง ไม่มีคนนำทางไม่มีคนปลอบใจ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ที่จะเดิ ต่อไป ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีเลยสักคน ต้องทน ปวดร้าวไปนานเท่าไร ต้องการใครสักคน ที่เป็นคนเข้าใจ ขอรักจริง ได้ไหม เจ็บมาแล้ว เข้าใจดีทุกอย่าง ผิดหวังจนชินชา แล้วใจ แต่เพียงขอ รักจริงกับเขาบ้าง ก็ดูมันเลือนลางหนทางช่างมืดมน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ที่จะเดินต่อไป ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีเลยสักคน ต้องทน ปวดร้าวไปนานเท่าไร ต้องการใครสักคน ที่เป็นคนเข้าใจ ขอรักจริง ได้ไหม ไม่มีใครเข้า